ขอแรงๆไปสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะเจ้า วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กันกับผม เอ็น ที Channel กันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ Global นะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามาคือตัวละครโอบาไนนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เราเลยจะมารีวิวโอบาไนกันหน่อยละกันนะครับผมรหัสตอนนี้ก็อยู่ที่สี่ดาวรุ้งแบบตึงๆเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเป็นรหัสของ ผู้ใหญ่ใจดีนั่นเองนะครับผมที่เคยทำคลิปตบเราใน TikTok Oh my god ซึ่งผมบอกให้เลยว่าโอบาไนนะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับติด meta ยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับคนที่อยากจะหาตัว damage ดีๆนะครับผมก็แนะนำว่าเป็นโอบาไนเลยก็ได้นะครับผมถ้าเป็นคนที่ข้ามอาคาสะมานะฮะเออไม่คิดจะเล่นอาคาสะเพื่อนๆก็สามารถเอาโอบาไนมาเล่นได้นะจ๊ะเพราะโอบาไนนี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่กระจาย damage ได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคเราจะมาพูดถึง skill กัปตันของเขาแล้วก็มาพูดถึง skill ต่างๆของเขากันหน่อยละกันนะครับมาเลยเริ่มที่ skill ที่หนึ่งของเขานะครับผมเป็นการสร้างความเสียหายหมู่นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายนะจ๊ะและรวมถึงนะครับผมถ้าเราทำ damage เสร็จปั๊บจะสร้างโล่ให้กับตัวเองด้วยนะครับเอ้ยนี่ดีมากๆเลยนะครับผมก็จะมีโล่ทำให้ตัวเองโดน damage ได้เบาลงนิดๆหน่อยๆนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเราตีใส่ตัวละครเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์ debuff มองทะลุอยู่จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะแจก debuff ใบให้กับเป้าหมายได้เออนี่คือดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้ซึ่ง debuff มองทะลุคือตรงไหนครับก็คืออันนี้เลยนะครับผมอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีนึงว่ามันได้ได้ยังไงนะจ๊ะโอเคเรามาพูดถึง skill ที่สองกันก่อนเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมถึงนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ทักษะที่เพิ่มขึ้นมาของเกมนี้คือเอฟเฟกต์กัปตันนะครับผมคือตรงนี้เลยนะครับนี่เราเปิดให้ดูเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมเอฟเฟกต์กัปตันคือยังไงนะครับผมก็เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับก็ถ้ามีวารีสามตัวอยู่ในสนามนะครับผมก็จะสามารถได้รับ buff มุมขวาตรงนี้ได้ไปนะครับผมคืออะไรเพิ่ม เอช พี และอัตรา critical ให้กับเพื่อนๆทุกตัวละครนะครับผมตามที่อัปเกรดตัวละครโอบาไนเว้ยอย่างเช่นตอนนี้ห้าดาวนะครับผมก็จะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพถึงดาวสุดท้าย สิบเก้า ดาวได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยผมที่เพิ่มมาซึ่งไอ้ stack ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่ายากมากๆในการทำนะครับเพราะว่าข้อบังคับของมันคือต้องมีวารีสามตัวใช่ไหม และรวมถึงนะครับถ้าเราใส่วารีสามตัวแล้วเราใส่ธาตุไฟมาอีกสองตัวให้มันแสดงผลเนี่ย buff ก็จะไม่ทำงานนะครับผมต้องให้วารีเท่านั้นนะครับผมรวมถึงอสูรใส่ได้หนึ่งตัวนะครับห้ามใส่เกินหนึ่งตัวนะครับก็จะไม่ทำงานแต่คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยฝึกตรงนี้หรอกนะครับผมเออเพราะว่าโอบาไนเนี่ยผมไม่ได้เก่งแค่ตรงนี้ครับผมมันเก่งใน skill ของมันเองนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งขวามือก็เก่งได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมเลยคนอาจจะไม่ค่อย fix เรื่องเอฟเฟกต์กัปตันเท่าไหร่นะครับถ้าพูดตรงๆนะจ๊ะโอเคสำหรับโอบาไนเนาะ ต่อไปเรามาดู skill ที่ สาม กันบ้างละกันนะครับผมเป็นการสร้าง damage เดี่ยวนะครับผมโจมตีใส่ตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดของเป้าหมาย สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรแรงนะครับผมผมพูดเลยว่าโคตรดีนะครับรวมถึงนะครับผมถ้าเป้าหมายติด debuff มองทะลุอยู่นะครับผมก็จะเป็นการทำ damage เพิ่มขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกโอ้โห คือแม่งแบบต้องปิด damage ให้ได้อะไรประมาณนั้นคล้ายๆกับกิยูเลยละกันนะครับผมตัวละครตัวนี้เลยผมรู้สึกว่าดีมากๆรวมถึงนะครับถ้าเราฆ่าเป้าหมายไม่ได้ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะให้ debuff เป้าหมายไปก็คือ debuff ตางูนั่นเองนะครับผมนี่เลยทำให้เป้าหมายนะผมลดอัตราการรักษาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถทอนซับได้ สาม ครั้งด้วยกันนะครับผมไม่สามารถลบล้างได้อยู่จนจบเกมเลยนะครับอันนี้คือดีมากๆซึ่งบอกเลยว่าตัวละครที่ใกล้ตายแล้วและรักษายากๆเนี่ยอยู่ลำบากครับ ต่อไป skill สุดท้ายของเขากันแล้วนะครับผมก็ขอสรุปแบบง่ายๆเลยละกันนะครับผมคือเอฟเฟกต์ตรงนี้ขอแยกเรียกว่าเอฟเฟกต์ดูผ่านละกันคือการแสดงเอฟเฟกต์ดูผ่านตรงนี้นะครับผมจะยิ่งทำงานเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ debuff ตางูเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ตางูนะครับผมหนึ่ง debuff ใช่ไหมเอฟเฟกต์ดูผ่านจะแสดงก็ต่อเมื่อเป้าหมายเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ debuff ตางูสอง stack เป้าหมายต้องมีเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเอฟเฟกต์ดูผ่านจะทำงานและรวมถึงดีๆเลยนะครับผมถ้าเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ดูผ่านสาม stack แบบตึงๆนะครับถ้าเลือดเป้าหมายต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้เป้าหมายติดเอฟเฟกต์ดูผ่านนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาง่ายๆครับผมก็คือการที่ยิ่งมีเอฟเฟกต์ debuff ตางูมากเท่าไหร่อ่ะจะทำให้ดูผ่านเกิดขึ้นเร็วมากขนาดนั้นครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ดูผ่านตรงนี้เหมือนการที่เป็น debuff อัปเกรดขึ้นมาจากเอฟเฟกต์ตางูครับผมอย่างเช่นเอฟเฟกต์ตางูตอนนี้นะครับผมมันลดอัตรารักษาลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่เอฟเฟกต์ดูผ่านตรงนี้นะครับผมมันลดการรักษาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยรวมถึงนะครับผมมีเอฟเฟกต์อีก debuff อีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับคือการที่ลดความเสียหายลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายโอ้โหซึ่งตอนนี้ก็ดาวตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอบาไนนะครับ ของที่ใส่เนี่ยผมก็จะเป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม damage นิดหน่อยนะฮะรวมถึงก็มี skill มาอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วก็ลดหย่อน damage ลงไปนะครับผมและสมุดนะครับผมก็จะใส่เป็น crit damage แรงนะครับผมแล้วก็จะมีอัตรา critical ด้วยนะครับผมนี่เลยแล้วผมก็ใส่กงจักรไปนะครับผมองค์จักรประมาณนี้แล้วจะตีใส่ตัวละครที่ speed ต่ำกว่าเราแรงขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือเหมาะกับโอบานาอยู่แล้วนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น rune นะครับผมสีแดงเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ดวงดาวก็เป็นสีแดงหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมซึ่งเรื่อง damage เนี่ยมันอาจจะแย่งซีนนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวละครอากาสะนะครับผมต้องขอโทษด้วยไว้ก่อนเลยละกันนะครับเราขออนุญาตมาเจออันดับสามแบบตึงๆกันก่อนละกันนะครับไป let's go เอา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 ไม่มีเพื่อนเอาที่สี่แทนละกันไป มาดูซิว่าจะได้โชว์หรือเปล่าโอบาไนฟาดไปก่อนครับผมสามล้านสองแบบตึงๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีเป้าหมายโดน debuff เราเลยนะฮะ skill ที่หนึ่งอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะผมแต่ skill ที่สองเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรแรงครับผมเพราะว่ามันจะตีใส่ตัวละครที่เลือดน้อยไงโอ้แล้วมันเปอร์เซ็นต์เยอะด้วยนะครับผมรวมถึงเราดวงดีเราไม่ติดใบก็โอเคผมไม่ติดใบจริงๆครับถือว่าดวงดีครับแล้วก็ฮิวเลือดมาเต็มหลอดแบบสดชื่นและเกียวเมเต็มตัวฟาดหน้าคุณแบบตึงๆโอ้แต่เขาแทรก turn มาก่อนเพื่อฮิวเลือดนะครับผมสำหรับเนสโกะแล้วก็ฟาดไปก่อนห้าหมื่นไอ้ห้าแสนกว่านะครับแล้วก็ฟาดขึ้นไปหนึ่งสี่แสนหกแล้วรวมถึงเขาก็ฮิวเลือดมากันก่อนเพราะเขาเล่นฮิวสองตัวละครด้วยกันนะครับผม ทีมเขาออกยื้อๆหน่อยแต่เราก็มาเลยครับผมโอบาไนครับผมขอแรงๆไปปึ้มอู้ตายเลยโอ้โหแรงมากหนึ่งล้านเจ็ดนะครับผมโคตรแรง เนซึโกะแบบเนสมอเร่นะครับผมคือแบบมันจับตายแรงจริงๆนะครับผมโอบาไนผมบอกเลยมันไม่ใช่เล่นๆนะฮะโอ้โหผมบอกแล้วโอบาไนนี่มันของจริงและรวมถึงนะครับผมเห็นไหมทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับเป้าหมายจะมีเอฟเฟกต์นะครับผมตางูแบบสอง stack หนึ่ง stack นะครับเห็นไหมหนึ่ง stack ซึ่งยิ่งเก็บ stack เยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับผมยิ่งเปอร์เซ็นต์เลือดเป้าหมายน้อยลงไปนะครับผมก็ทำให้ติดเอฟเฟกต์ดูผ่านได้ไวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับผมว่าจะโดนเอฟเฟกต์ดูผ่านก่อนหรือว่าจะตายก่อนนะครับ <laughs> โอเคครับผม ไปฟันไปนี่เนี่ยโอ้โหแรงมากๆเกือบตายนะครับผม แล้วเราก็เกียวเมนะครับผมมาปิด job หรือเปล่าตึบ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 หายแรงมากแล้วขอยัดฟาร์มอีกรอบนึงตึบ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 โอ้โหแรงมากแล้วก็หายไปหมดแล้วแล้วก็รวมถึงครับผมชิโนบุโดนเอฟเฟกต์ดูผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับผมดูก่อนที่มันจะตายไหนเนี่ยครับผมเอฟเฟกต์ดูผ่านมันติดแล้วนะฮะให้ดูกันหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ดู <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ดูนะครับผมเพราะว่าเกมมันจะจบไวมากอะไรประมาณนั้นและเกมมีทำแบบมากที่สุดด้วยมึงเป็นแท้งจริงปะเนี่ยโอเคครับผมโอบานายทำไปอยู่ที่ห้าล้านหกนะครับผมก็ตึงๆพอสมควรนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเจอกันอันดับหนึ่งบ้างละกันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเขามีชิโนบุที่ดาวตันแล้วไงผมไม่รู้ว่าน่าจะรอดหรือเปล่านะฮะโอเคเรามาดูซิเราเอามันละกันนะครับผมมาเกียโกะขังมาก่อนมึงขังถูกตัวด้วยนะครับผมโอ้โหแม่งโคตรน่ารำคาญในเกียงโกะเลยนะฮะไอเวเนี่ยอดโชว์เลยทีนี้โอ้โหแล้วตีไปเกือบตายโดนไปครึ่งหลอดครับ <laughs> แล้วก็ฟาดเงินไปหกแสนกว่านะครับผมแล้วก็สับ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 ไปหกแสนกว่าเหมือนกันแล้วก็ตีธรรมดาไปโอ้โหตอนนี้ ตึงแน่นอนครับเพราะว่าเขาโล่ยังหนาอยู่เลยแต่ตอนนี้โล่เราหายไปแล้วเราฮิวเลือดมาก่อนแล้วก็ล้าง debuff ได้สวยครับมาเกียโกะเอายังไม่ถึงครับผมชิโนบุมาก่อนชิโนบุเบาๆลูกปึ๊บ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 โอ้โหสามล้านโคตรแรง โอ้ไม่ชินเดรุนานี้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันฮิวเลือดมาก่อนครับขอรัดฮิวก่อนตอนนี้ไม่งั้นจะไม่ไหวแล้วฮิวก่อนลูกแต่ฮิวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่โอเคฮิวเลือดเต็มอยู่และเกียโกะได้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องก่อนช็อตนี้ยังไงเติบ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 โอ้โหเกียโกะก็แรงอยู่สี่แสนกว่าแล้วมันก็ skill ใหม่กูรอบนึงมึงดวงดีมากๆไอ้หนุ่ม อย่างน้อยก็เราก็ stun ดาคีไปได้ผมทำให้ลดดอน damage ไปหน่อยแล้วก็มาถึงโอบาไนท์ผมขอแรงๆลูกขอแรงๆ บึ้มนี่ไงโอ้โหเก้าแสนเจ็ดแล้วมึงไปตีใส่แทงไงเพราะแทงมันเลือดน้อยสุด <laughs> โอ้โหเวรเอ้ย เราก็บังคับไม่ได้นะสำหรับ skill ที่สองครับนี่ก็เป็นข้อเสียของมันนะเพราะว่ามันตีใส่ตัวละครที่เลือดน้อยสุดนะครับแล้วมันต่างกับกิยูตรงที่มันจะตีเป้าเดี่ยวไงมันเหมือนกิยูที่สามารถตีสองเป้าได้ถ้าเราแล้วแต่เรากำหนดนะฮะเอออะไรประมาณนั้นเขาสร้างโล่มาทั้งทีมอีกแล้วรอบนึงโอ้โหและตอนนี้เราจะไหวหรือเปล่าอุกกาบาตมาตันถูกตัวด้วยโอ้โหโอบาไนมึงเปอร์เซ็นต์โคตรน้อยเลยมึงยังติดอีกแล้วเนี่ย
ถามจริงเหอะมันจะเท่าไหร่มาดูได้ไหมโอ้โหมึงตั้งถูกจังหวะชิบหายแล้วเรานี้เราก็ไม่มีอะไรมาก
ทุกคนดูเลือดความต่างของทีมของเรากับของเขานะครับผมเขาแม่งยังมีโล่หนาๆอยู่เลยเราไม่มีอะไรแล้วตอนนี้แบบ โปแล้วตอนนี้โปเปลือยมากๆนะครับผม <laughs> โอบาไนฟาดไปสามล้านสองแต่โล่ติดโล่หมดไปอีกรอบหนึ่งล้านสองโอ้โหมึงติดโล่อีก ไม่เข้าเลยว่ะ โล่มันหนาจริงๆนี่ผมต้องเอาคาสะมาเป่าและช็อตนี้ต้องเอาคาสะมาเป่านะครับไม่นานไม่รอด แล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งรอบโอ้โหไม่เข้าจริงๆครับเดี๋ยวยังไงกันต่อช็อตนี้เหมือนรอวันตายครับเพราะว่ามันยิ่งเก็บ stack เรื่อยๆแล้วผมบอกเลยว่าชิโนบุต้องฆ่าสองฆ่าสามไม่แน่ห้าล้านสามโอ้โห แรงมากมารีวิวใครกันวะเนี่ย เนสโกะฮิวเลือดมาเพื่อยื้อกันก่อนแต่ก็ฮิวไม่ขึ้นเนี่ยผมเพราะติด debuff เยอะเหลือเกิน ฮิวมาหน่อยเพิ่มมาหน่อยตอนนี้น่าจะละขึ้นแล้วโอเคครับผมขึ้นแล้ว แล้วก็เกียร์โกะครับผมปล่อยน้ำมา บริการทุกระดับประทับใจครับผมปรับปรับปรับสามแสนสี่ครับแล้วก็ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องอีกรอบหนึ่งนะครับผมปะ บับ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 โอเคแล้วก็ดาคีครับผมได้สับครับเบาๆนะลูกปึ๊บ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 สองล้านสี่ครับและยังไงโอบาไนขอก่อนตายละกันโอบาไนบอก มือสี่แสนสี่โอ้โหมึงเบาเป็นตดนะครับผมช็อตนี้แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งหกแสนเก้าไม่แรงกว่าเดิมวะเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วก็ก่อนตายเกียวไม่บอกกูสู้สุดใจเว้ยไป สู้สุดใจครับหลังโล่ไปหมดหลังโล่ไปหมดเออแปดแสนสามหลังโล่ไปหมดสวยยอดเลยลูกแพ้ ตันถูกจังหวะไหมโอเคตันไปไม่ตันครับผมโอเคตันไปหนึ่งตัวละครด้วยกันนะครับผมแล้วยังไงเราตายไปแล้วอีกรอบหนึ่งเหลือแค่สองตัวละครเท่านั้นโอ้โหปึ๊บแรงจริงๆนะครับผมขออนุญาตข้ามเลยละกันนะฮะน่าจะไม่รอดอยู่แล้ว โอบาไนทำ damage ไปเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ชินุบุมันก็แรงจริงๆอ่ะทุกคนก็ต้องยอมเขาหน่อยละกันนะฮะซึ่งโอบาไนนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ damage แรงมากๆแล้วก็ติด meta ยาวๆเลยนะครับผมถามว่ามันควรมีไหมนะครับผมมันก็แล้วแต่คนชอบละกันเพราะว่าไม่มีก็ได้ก็เล่นได้ครับผมอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ามีก็ดีครับผมเพราะว่ามันก็แรงนะครับผมแล้วก็สามารถพลิกเกมได้จังหวะหนึ่งเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่า damage ที่ผมบอกไปถ้าพลังลบเราเท่ากันเนี่ยผมก็พูดเลยว่า skill นี้นะครับผม พลิกเกมได้จริงๆนะครับอะไรประมาณนั้นละกันนะครับซึ่งวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละในการรีวิวโอบาไนสี่ดาวรุ้งแบบตึงๆแบบดาวตันแล้วนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนเยอะมากๆเลยนะครับผมและรวมถึงอย่าลืมไปกดติดตามนะผม TikTok ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยละกันนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.